ตู่-ปิยวดี เปิดคอลเลกชันใหม่ Dimension by CDG เอาใจสายมู พร้อมซินแสเป็นหนึ่งร่วมออกแบบ เตรียมพร้อมเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับความพิเศษที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย เพิ่มความมงคล เสริมพลังชีวิต ด้วยศาสตร์และศิลป์แห่งอัญมณี ที่จะนำพาแต่สิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของคอลเลกชันแรกที่เหล่าบรรดาสายมูสายจุ้ยห้ามพลาด รับรองว่างานนี้มีแต่รวย รวย รวย
ร้านเพชรวันนี้เลยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้เราจะเปิดคอลเลกชันใหม่ค่ะนอกจากเป็นคอลเลกชันที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วยังเสริมพลังชีวิตให้ด้วย
อืม เอ่อเรียกว่าสายมูห้ามพลาด
นี่ ห้ามพลาดเลย เพราะว่ามีอาจารย์เป็นหนึ่งมาร่วมดีไซน์กับทางเราด้วยค่ะ
เอออันนี้เป็นดีไซน์เป็นคอลเลกชันพิเศษหรือยังไงคะ
เป็นคอลเลกชันพิเศษ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปจะมีคอลเลกชันพิเศษมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะแต่จะเน้นเรื่องนี้แหละค่ะ
อืมอืม
เสริมความมงคลให้กับชีวิต
ทำไมถึงเป็นคอนเซปต์เป็นสายมูมา
เออ
ก็จริงๆจริงๆแนวคิดของ Chateau de Gems ในเริ่มแรกอ่ะคือเราอยากให้ทุกคนอ่ะได้ใส่เพชรในทุกโอกาส ไม่ใช่แค่ต้องเดินพรมแดงคือ daily ก็ใส่ได้
ครับ อืม อืม
ซึ่งในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราตอบโจทย์อันนั้นได้แล้ว แต่เรารู้สึกว่าเราอ่ะยังเข้าเราอยากจะขยายฐาน
อืม
ของของเอ่อคนที่ใส่เพชรให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าในเรื่องของการใส่เครื่องประดับแล้วได้มงคลด้วยอ่ะมันน่าจะทำให้คนรู้สึกว่าเอออยากใส่เครื่องประดับมากขึ้นเพราะอย่างบางคนอาจจะไม่ได้ชอบใส่แต่บางคนชอบความมงคลอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยเอาสองอย่างมาผนวกเข้าด้วยกันเลย
อืม เออ อืม อืม
ก็คือสวยงามด้วยได้มงคลด้วยได้พลังชีวิตด้วยค่ะ
ค่ะ เออ เออตรงนี้นี่แบบว่าตรงใจลูกค้าที่ร้านแค่ไหนคะ
ก็จริงๆเท่าที่ให้ดูดีไซน์ไปอ่ะทุกคนคือชอบคือจริงๆ Chateau de Gems อ่ะโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์อยู่แล้วเพราะเรามีช่างของเราเองมีโรงงานของเราเองในทุกเดือนอ่ะเราจะมีแบบใหม่ออกมาประมาณห้าสิบแบบ
อืม ค่ะ
เชื่อว่าตอบโจทย์กับลูกค้าทุกทุกเพศทุกวัยทุกสไตล์ได้หมดเลยไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์แบบไหนเรามีแบบให้เลือกหมดเลยค่ะ
อืม เออ
อันนี้ก็เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งที่ที่ที่คิดว่าคนน่าจะชอบแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเสริมพลังชีวิตการจะเข้าปีใหม่นะคะทุกคนควรจะต้องเสริมพลังชีวิตกันนะคะ
เออ อา ต้องมูนิดหนึ่งนะคะรับปีใหม่
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แต่ก็เป็นของขวัญปีใหม่ด้วย
เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้เพราะว่าราคามันจะเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้ค่ะ
อ๋อ เออ
อ่ะฝากถึงคนที่ชื่นชอบเพชรแล้วก็ความเชื่อ
ค่ะ
ก็จริงๆสำหรับคนที่ไม่อาจจะไม่เคยใส่เพชรเลยนะคะคือแนะนำให้แนะนำให้มาดูคอลเลคชันนี้ของเราเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเสริมมงคลด้วยแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่องคุณภาพเพชรเนี่ยทางเรารับประกันอยู่แล้วด้วยชื่อเสียงที่เรามีอยู่ค่ะ
อืม อา
ไม่มี